นิยายเสียง by Sapphiros วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง เกิดใหม่เป็นลูกกระจ๊อกของพระเอกในเกม Save Felix บทที่ 28 Oops ระบบลืมแจ้งข้อมูลที่สำคัญที่สุดให้กับคุณ หม้อไฟลาวา refill ไม่อั้น ไอเทมในหมวดหมู่อาหารที่เจมส์เคยมองข้ามด้วยความไร้สาระไม่สมเหตุสมผลของมัน ในคำอธิบายบอกไว้ว่ามันคืออาหารแสนโอชะของเผ่ายักษ์ใต้พิภพ ช่วยให้อบอุ่นสบายท้อง และช่วยการทำงานของระบบเผาผลาญ หม้อไฟนี้แท้จริงคือหินต้นเชื้อลาวากำเนิดจากการบ่มเพาะหินที่ถูกหลอมอยู่ใต้ภูเขาไฟปะทุมาช้านาน ตามด้วยการปลุกเสกด้วยเวทมนต์ชั้นสูง จึงมีลาวาไหลออกมาตลอดเวลา เป็นไอเทมที่ยักษ์ใต้พิภพทุกตนควรจะมีติดตัวไว้ ไอเทมที่ยักษ์ใต้พิภพควรมี แล้วเอามาขายให้เขาที่เป็นมนุษย์ทำไม นอกจากนี้ด้วยความที่มีวัตถุดิบกับกรรมวิธีการผลิตแสนสุดจะอลังการ ยังทำให้มันราคาแพงหูฉี่อีกต่างหาก ในเวลานั้นเจมส์จึงปัดผ่านมันไปอย่างไร้เยื่อใย ไม่คิดเลยว่ามันจะกลายเป็นไอเทมช่วยชีวิตในวันนี้ เฟลิกซ์ตกลงมาสู่อ้อมแขนของเจมส์ที่รอรับเขาไว้อีกครั้ง เป็นจังหวะเดียวกันกับที่หม้อไฟตกลงบนตอเนื้อตอสุดท้าย หม้อไฟพลิกคว่ำหมุนคว้าง ลาวาไหลออกมาเป็นสาย เจิ่งนองทั่วทั้งตอเนื้อ แผดเผาจนมันสุก ไฮดราดิ้นทุรนทุรายอย่างไม่ยอมรับชะตากรรม ลาวายังคงไหลออกมาจากหม้อไฟไม่หยุดยั้ง สมชื่อรีฟิลไม่อั้น ลาวาปริมาณมหาศาลเกินกว่าหน้าตัดลำคอของไฮดราจะรองรับได้ ทนทะลักไหลลงมายังเบื้องล่าง ชิบหายละ หนีเร็ว เจมส์อุ้มเฟลิกซ์วิ่งย้อนกลับไปตามทางเดินหิน เรมลงมาจากขวานแบกเอลดรอนขึ้นหลังวิ่งตามมาติดๆ หนีไปไหน ไม่มีใครเปิดประตูเข้าสู่เขาวงกตได้ เรมตะโกนไล่หลังมา นางอสรพิษพวกนั้นอยู่ไหน เจมส์กวาดสายตาหาสาวงูทั้งสี่อย่างเร่งรีบ เพ่นแนบไปตั้งนานแล้ว เสียงทุ้มเข้มดังขึ้นเหนือศีรษะ เรเวนกลับร่างเดิมอีกครา ในปากของมันยังคาบของที่ส่งกลิ่นอายสีดำขมุกขมัวแสนคุ้นตาไว้ เรเวนพุ่งลงมาโฉบเอาพวกพ้องทั้งสี่จับไว้แน่นในกรงเล็บ เกาะไว้ให้ดี นี่คือพลังเฮือกสุดท้ายของข้าแล้ว ร่างมืดทมิฬใหญ่ยักษ์โพ้นทะยานพุ่งขึ้นฟ้า ดังลูกธนูยิงออกจากคันศร เรเวนพาคณะผู้กล้าหนีภัยพิบัติแห่งบึงมรณะ มุ่งหน้าสู่ยอดหุบเขาเร้นลับ เจมส์ปวดเมื่อยไปทั้งร่าง ทั้งตัวของเขาแข็งเกร็งดังกล้ามเนื้อทุกมัดเป็นตะคริว เขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวด้วยกลัวความเจ็บปวดที่จะแล่นตามขึ้นมา นักผจญภัยตื่นแล้ว ยินดีด้วย ท่านทำภารกิจช่วยเฟลิกซ์สังหารไฮดราแห่งหุบเขาเร้นลับ และนำกุญแจกระดูกดำดอกที่สองกลับมาได้สำเร็จ นอกจากนี้เนื่องจากเขาวงกตของดีๆเป็นเส้นทางใหม่ จึงไม่มีภารกิจเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ไม่ต้องห่วง ระบบได้คำนวณรางวัลจากการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในเขาวงกตย้อนหลังให้อย่างยุติธรรมแล้ว คุณได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น 2,000 แต้ม และได้รับแต้มโชคดีรวมทั้งสิ้น 50,000 แต้ม 50,000 อัปเกรดระดับสมาชิกเพื่อเพิ่มสิทธิ์การเข้าถึงด่วนๆ เดี๋ยวนะ กุญแจกระดูกดำดอกที่สอง ของที่เรเวนคาบกลับมาด้วย แต้มโชคดีให้มาเยอะจนน่าตกใจ แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือเรเวนถึงกับสามารถนำไอเทม quest กลับมาด้วยได้ นายได้พิสูจน์ว่าคู่ควรต่อคณะผู้กล้าของเราแล้วเจ้านกกา ถูกแล้ว ได้เวลาคิดสรุปรวมค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายอะไร นักผจญภัยเหลือแต้มโชคดีอยู่เดิม 122 แต้ม ได้เพิ่มมา 50,000 แต้ม คิดรวมเป็น 50,122 แต้ม ในระหว่างการต่อสู้ เนื่องจากเป็นเหตุฉุกเฉิน และระบบคำนวณมาแล้วว่าการแลกซื้อไอเทมหม้อไฟลาวารีฟิลไม่อั้น สามารถช่วยให้นักผจญภัยทำภารกิจสำเร็จได้จริง ระบบจึงเปิดการอนุมัติให้กู้ยืมรางวัลล่วงหน้าได้ น่าเสียดาย เมื่อมาคำนวณดูแล้ว ไอเทมหม้อไฟลาวารีฟิลไม่อั้น มีราคา 50,125 แต้ม หากลบแล้ว นักผจญภัยเป็นหนี้ระบบอยู่ 3 แต้ม ขอความร่วมมือให้ท่านเร่งหาแต้มโชคดีมาใช้คืนโดยด่วน เจมส์หางตากระตุกรัวเร็ว พร้อมกับเลือดที่พุ่งปรี๊ดขึ้นมาในหัว ไอ้ระบบหน้าเลือดเฮงซวย ดูการตั้งราคาก็รู้แล้วว่าตั้งใจตั้งมาเพื่อกวนบาทา เหมือนที่เจอมายังไม่หนักหนาพอ จนเขาต้องรีบวิ่งเข้าหาอันตรายเพื่อหาแต้มต่อ ช่างสิ แค่3แต้ม มันจะสักแค่ไหนกันเชียว แค่ช่วยเฟลิกซ์จากการลื่นตกบันไดตายก็ใช้คืนได้แล้ว อุ๊ปส์ ระบบลืมแจ้งว่าหากนักผจญภัยมีแต้มติดลบจะต้องชดใช้ภายใน 10 วัน มิเช่นนั้นจะต้องจ่ายด้วยวิญญาณ ขอให้โชคดี ฮะ เฮ้ย จ่ายด้วยวิญญาณหมายความว่ายังไงกันฮะ กลับมาอธิบายก่อน ลืมบอกอีกอย่างว่าแต้มโชคดีมีผลถ่วงดุลความโชคร้ายของเฟลิกซ์ ดังนั้นยิ่งแต้มโชคดีน้อยเท่าไร ดวงของเฟลิกซ์ก็ยิ่งกุดลงเท่านั้น และอย่าได้ลืม ชะตาชีวิตของนักผจญภัยผูกพันธะอยู่กับ host ถ้าคุณตาย เฟลิกซ์ก็ตาย game over Oops เจมส์ตกตะลึงไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ไอ้เกมบ้านี่มันอะไรกัน ข้อมูลที่สำคัญที่สุดกลับไม่เคยบอก ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ใช้แต้มโชคดีไปจนเกือบหมดทุกครั้งที่ได้มาหรอก แล้วยังจะเอาชีวิตของพระเอกมาแขวนไว้กับแต้มโง่เง่าของตัวประกอบอีกหรือ อุ๊บบ้าบออะไรของแกไอ้ระบบงี่เง่า ข้อผูกมัดงี่เง่า มาตั้งกติกาปัญญาอ่อนกันดื้อๆแบบนี้ได้ยังไง ไอ้ระบบเฮงซวย กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องนะโว้ย เจมส์กระเด้งตัวโพล่งออกมาเสียงดังลั่น คำพูดของเขากลับดังก้องสะท้อนไปมาก่อนจะหยุดลง คล้ายพูดในถ้ำ เขากลับเข้าไปอยู่ในเขาวงกตอย่างนั้นหรือ เจมส์หันไปมองรอบด้านด้วยความร้อนรน ตื่นแล้วหรือ เจมส์หันไปตามเสียง เป็นเรมที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของกองไฟ รอบกองไฟยังมีร่างไร้สติของเอลดรอน เฟลิกซ์ และเรเวน ที่กลับมาอยู่ในร่างจำแลงเล็กจิ๋ว ทุกคนต่างก็หมดสภาพอย่างน่าอดสู เบ้าตาของเรมลึกโหลดังไม่ได้นอนมา2 ปี นักบวชผู้หลับไหลตลอดเวลากลับเป็นผู้ที่ตื่นอยู่เป็นคนสุดท้าย เกิดอะไรขึ้น เจมส์ถาม เรเวนพาเราบินหนีออกมา แต่พลังหมดก่อนจะพ้นยอดเขา พวกเราจึงตกมากลางเขา ข้าลากพวกเจ้ามาในถ้ำนี้ สวดคาถาคลายพิษรักษาผิวหนังและบาดแผลให้แล้ว ข้าส่งพลังชีวิตฟื้นฟูให้เจ้ากับเฟลิกซ์แล้วด้วย เฟลิกซ์บาดเจ็บและฝืนใช้พลังไปค่อนข้างมาก แต่อีกไม่นานก็คงฟื้น ส่วนเอลฟ์แก่กับนกกานั่น ไม่สามารถฟื้นฟูพลังที่เสียไปได้ด้วยพลังชีวิตแห่งมนุษย์ คงจะไม่ตื่นไปอีกนาน แล้วก็ของสิ่งนี้ เจ้านกนั่นคาบมันมาจากตอเนื้อเก่าของไฮดราก่อนจากมา เรมยื่นกุญแจกระดูกดำให้เจมส์เสร็จก็ทิ้งตัวลงพื้นดังตุบทันทีดังถูกชักปลั๊ก ในตอนนี้เจมส์ไม่มีอารมณ์จะมาล้อเขานัก เรมคงจะเหนื่อยล้ามากจริงๆ ตอนต่อสู้กับไฮดราเจ้านักบวชก็ไม่ได้ออกแรงน้อยไปกว่าคนอื่นเลย หลังสู้เสร็จยังต้องมาคอยดูแลคนทั้งกลุ่มที่สลบไสลไม่รู้อีโหน่อีเหน่อีก เจ้าหมอนี่จะไม่ใช่นักบวชอยู่แล้ว แต่เป็นนักแบก และตอนนี้หน้าที่นักแบกก็ตกเป็นของผู้ที่ตื่นขึ้นมาเป็นคนถัดไปอย่างเขาแทน เจมส์เก็บกุญแจกระดูกดำดอกที่สองลงไปในถุงผ้าวิเศษ ตอนนี้เขายิ่งมั่นใจว่าของสิ่งนี้ต้องเป็นไอเทม quest แน่ ว่าแต่เจ้าหญิงตายไปแล้วหรือไง ถึงได้มีไอเทม quest เป็นกุญแจเปิดสู่ประตูแห่งความตาย สิ่งต่อไปที่เจมส์ต้องทำหลังตื่นขึ้นมาคือตรวจดู host ของเขาว่ายังอยู่ดีหรือไม่ เจมส์มองเฟลิกซ์ที่นอนไม่ได้สติอยู่ด้านข้าง เจ้าพระเอกขมวดคิ้วมุ่น ตัวสั่นด้วยความหนาวเหน็บ เจมส์ถอดผ้าคลุมลงจากหลังของตัวเอง เมื่อเลิกผ้าคลุมก็เห็นพิณโบราณที่สะพายหลังอยู่ สายพิณขาดรุ่งริ่งจนใช้การไม่ได้เป็นแน่แล้ว นักกวีที่ไร้เครื่องดนตรีเปรียบเสมือนอัศวินถอดเกราะปลดอาวุธ ตามด้วยมัดมือมัดเท้าอีกที จะซื้อใหม่จากระบบก็ไม่เหลือแต้มอีก จากนี้เขาจะไปทำอะไรได้เล่า ท่องกลอนสอนใจใส่มอนสเตอร์หรือ เจมส์สลัดความคิดไร้สาระ เขาดึงผ้าคลุมไปห่มให้กับเฟลิกซ์ ความอบอุ่นทำให้เด็กหนุ่มคลายปมหว่างคิ้วลงไปบ้าง แม้ตัวจะยังสั่นอยู่เล็กน้อยก็ตาม เจมส์ลูบศีรษะของเด็กหนุ่มในความดูแลภาคบังคับด้วยความเอ็นดู อย่างน้อยเฟลิกซ์ก็ปลอดภัย รอยยิ้มโล่งใจของเจมส์ชะงักกึก สังหรณ์แห่งความวอดวายพาให้เขาตื่นตระหนกจนเหงื่อตก เดี๋ยวนะ เฟลิกซ์สลบ เฟลิกซ์จะนอนทั้งวัน เฟลิกซ์จะไม่ตื่นขึ้นไปหาอันตราย แล้วเขาจะไปหาแต้มโชคดีมาจากไหน